Happy happy
ปี happy ทุกคนครับตอนนี้เรายินดีต้อนรับเข้าสู่ <laughs> โอสตาร์ที่เป็นกับเด็กปวด
เปิดคลิปเลยกับตันเออนั่นแหละเปิดคลิป
เด็กปวดเด็กปวดแล้วคุณอะไรอะไรนะ
เออพลังจบแล้ว
อะไรนะ
เปิดคลิปเลยเปิดคลิป
เออ นี่แหละ
เปิดคลิปเลย
เอาล่ะครับทุกคนนะครับในวันนี้เรามาพร้อมกับ
ได้เล่น
เออเออไม่ต้องเปิดแล้วไปไปไป เอาล่ะครับผมทุกคนนะครับเมื่อกี้ผมก็เปิดคลิปไปแล้วนะครับ
เออไป
แบบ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 เงียบๆเลย <laughs> โอเคครับไปไปได้ละมาเจ้าภาพครับ เจ้าภาพครับไอ้เจ้าภาพ เจ้าภาพหยุดหยุดขี่สเก็ตบอร์ดได้แล้วถอดมันซะเออไปไปคุยกับเอเลนยาเกอร์ แล้วให้เขาสืบทอดพลังต่อซะ ไม่อย่างนั้นคุณจะโดนมังกรผมกิน กินไอตรงนั้นน่ะ
เออ ไปสืบทอดพลังเลยคุณจีโน่ไป
จะจะเอาอันไหนครับเอ้ยเดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวลืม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 เดี๋ยวผมผมจะดูให้นะว่า ผมจะต้องคุณจะต้องรับพลังอะไรเข้าไป
เอารวยดีกว่าเอารวยก่อน
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวผมดูในชุมชนให้ อ่าผลก็คือคุณจะต้องเอาเงินนะครับเพราะเนื่องจากว่า
เออ
คุณเป็นคนกดโหวตเองนะครับ ไปครับ
ครับ
ไปครับไอ้น้อง
ลา ลาก่อนจีโน่ไว้เจอกันชาติหน้า
ใช่ไปเราไปลงอินรอกันดีกว่า
แล้วนาย แล้วนายจะถูกย้ายเข้าไปในเซิร์ฟส่วนรวมลาก่อนจีโน่เราคิดถึงนาย
ฉันก็คิดถึงนายเหมือนกันนะจีโน่ ลาก่อน
ตายยังเขียด
ไปเราไปเราไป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 ลงลง raid เอ้ยลงลง infinity กันเถอะ
เดี๋ยวเรายืนรอจีโน่ดีกว่า
นายบอกว่าผม คุณคุณบ้าหรือเปล่าผมอยู่เซิร์ฟเดียวกับพวก
ไม่ตอนที่ที่อันนั้นเสร็จไง ที่ขอพรเสร็จอะไป ไปถาวรไปไปกันเถอะ
โอ้ย
ถาวรคุ้งไปกันได้แล้ว
ฉันไม่ใช่ทาง
<laughs> ถาวรแซนคุ้งไปกันได้แล้วนะถาวรแซนคุ้ง
โอ้ กัปตันหัวเห็ดคุง
<laughs>
คุณ
แล้วสรุปจะเอาท่าเต้นไหนกันเนี่ย
ชื่อจะเป็นเล็บกัปตันแต่ชื่อจริงๆเขาเป็นกัปตันหัวเห็ด
อ้ายเลวเว้ย
ไม่เขาเป็นคนดี
ใช่เพราะหัวเห็ด
โอ้ย
ใช่
เห็ดอะไรนะที่เขาแบบกินแล้วมันจะมีเสียงกรึบกรึบกรึบอะเขาเรียกเห็ดเห็ดอะไรนะ
ไปกันถาวรคุงไปไปลงอินกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอจีโน่คุงก่อนจีโน่ยังตายอยู่เลย
จีนแดงอยู่ไหนนะ
ผมแค่ไปรับพลังจากพระเจ้าเขาเท่านั้นเอง
แล้วคุณยังรับไม่เสร็จอีกเลย
ผมรับมาสองเม็ดแล้วนะ
รับเสร็จแล้ว
ผลรับมาสองเม็ดแล้ว พระเจ้าให้ผมเป็นเงินเป็นเป็นออฟมาทำไมไม่รู้อ่ะ อยากได้ damage
เดี๋ยวรอ
พระเจ้าบอ
แท้ๆ
ผมเวลเดี๋ยวเดี๋ยวรอผมเวลถึงก่อนแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปสละชีพบ้าง
กว่า ขาด
เฮ้ยคุณคุณคุณมาเปิดคลิปด้วยนะ
เอาดีๆนะจีโน่ขอร้อง
เอ้ยนายนาย
ที่มาแล้วน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้เราเราจะเอาบูบูห้าดาวไปลงนะ
เออแล้วแต่
แล้วก็เราจะเอาบูหกดาวไปลงนะเอ้ยลืมไปด้วยว่านี่บูหกดาว ว่าแต่ห้าดาวอยู่ไหนวะเออลืมไปด้วยว่าเราไม่ได้เอามา
Happy happy happy
เฮ้ยนายนายนาย เดี๋ยวเราเอาบูหกเดี๋ยวเราเอาบูเดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าบัวเรามีบูห้าอ่านี่ไงเจอแล้วบูห้าดาว
อ่ะ
ไหนไหนเออนี่ไงตัวต่อไป
จอมมันกู
เราเรามีเรา
เอลฟิ
เรามีแต่บูห้าดาวอะทำไงดีอะ เราไม่มีบูเจ็ดดาวเลยนะพูดจริงๆนะเนี่ย ใครใครก็ต้องเชื่อแล้ว
จอแหล
<laughs> เราไม่มีบูหกดาวเลยไม่มีบูเจ็ดดาวด้วย ไม่มีไม่มี
จอแหย
ด่ากัน
เราไม่ได้ตอแหลเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเราไม่ได้ตอแหลเลย
เอาล่ะดูไว้นะครับนะ
เราเราไม่
คุณดูครับดูไว้นะนี่เขาเรียกว่าวัยรุ่นที่แอค
เรา เราไม่ตอแหลเลยไม่ตอแหลเลยไม่ตอแหลเลยไม่ไม่เราไม่ได้ตอแหลทางนั้นใครพูดเราตอแหลฮะ เนี่ยเราไม่มีบูหกดาวด้วยไม่มีด้วยไม่มีเลย
เป็นการสตรอเบอรี่
ไม่มีเลยจริงๆ
เป็นการสตอ เป็นการสตรอเบอรี่ที่สุดยอดมากเลยครับ ตบมือตบมือเร็ว ยิงเต้นเลยเนี่ย เนี่ยคุกเข่าอย่างนี้เลยโอ้ สภาพตอนนี้สภาพไอจีโน่ตอนนี้มันก็คงจะแบบ เนี่ย กัปตันใช่เลยเนี่ยมีมีมีเอฟเฟกต์ฝนตกด้วยเนี่ยใช่เลยไอจีโน่
เอาละทุกคนนะครับ
อย่างรุนแรง
ทุกคนก็ไม่ต้องห่วงนะครับช่วงเวลาห้านาทีแห่งการปยออันนี้นะครับจะจดจำไปอยู่ในเซลล์สมองของทุกคนนะครับแล้วก็คุณจะถูกลบล้างสมองทุกอย่าง
เฮ้ยจีโน่ ปยอก็ต้องมา
วัดสวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีครับทุกคนก็กลับมาจากการปยอห้านาทีนะครับก็เมื่อกี้คุณไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะครับ ทุกอย่างปกติดีนะครับ ใช่ไหม
หวังว่าคุณคุณจะไลฟ์สดนะคุณกัปตัน
อะไรอะไรใช่ใช่
ลงคลิปปย
ใช่ใช่ไหมครับใช่ไหม
ลงคลิปปยให้ผมดูด้วย ผมรอดูคลิปอยู่นะครับ
ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ ไม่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 คุณคุณคุณอย่าดูอย่าดู
อย่าดูอย่าดู
อย่าดูอย่าดู
ไปเปิดคูณสองละ เอสตีไปเลย
เอาละครับในวันนี้เราจะมาเล่นแบบไม่จริงจังกันนะครับ
เอาโต๊ะ
เนาะ เราไม่ได้เอาสโลมาด้วยดีนะทำไงดีอ่ะ
วางตัววางตังก่อนส่วนที่เหลือปล่อยปล่อยปล่อยมันหลุดไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ปล่อยมันหลุดเข้าบ้านแตกเลย
ใช่นั่นแหละ
นั่นแหละคือวิถีของคนรวย
เอ้ยไม่ใช่ละกลับมามาช่วยวางตัว จับตาวางตัวดักหลังเดี๋ยวเราวางด้านหน้า
เนี่ยเราก็วางตัวแล้วนะ
เฮ้ยรีบ รีบ <coughs> รีบผ่านเว็บเร็วๆสิวันนี้ได้แหละผ่านสักที
เดี๋ยว เดี๋ยวเราขอวางวางประมาณยี่สิบแปดล้านชั่วโมงนะ ดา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  ดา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 คนไม่เป็นเลยครับด่าคนไม่เป็นด่าคนไม่เป็นเลยจริงๆเหรอ ไม่จริงครับ
กับตัน เห็นแล้วหนักใจ
เมื่อกี้อะ เอเลนเขาให้พลังบยอมาเต็มที่ไงแล้วก็เลยเอามาใช้กับตานี้แบบเต็มที่
บ้านจะบึ้มแล้วครับ เออน่าละบึ้มไปแล้ว
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับคอนเทนต์ของผมเองครับบ้านบึ้มซิมูเลเตอร์
กด replay กด replay
กด return ครับกด return ทุกคนอย่าไปเชื่อเขาครับทุกคนจะต้องไปดูตู้ใหม่กันนะครับ
เออ กด replay ก็ได้
ตามนั้นคือจบ
บ้านบึ้มตั้งแต่วินาทีแรกสุดยอด
<laughs> มันเป็นเรื่องปกติในประเทศเรา
คุณอะไรนะเซฟ
ประเทศ บ้านบึ้มตั้งแต่วินาที
ว้าวแอตตาเข้าตู้ ว้าว ว้าวคังเอ้ยไม่ใช่ดิว้าวไอตัวเคเนกิเข้าตู้เว้ยโคตรตึงตึงจัดจัด เหมือนกับคนแถวนี้เลย
เคเนกิ
กูนั่งอยู่คนเดียวอีกแล้ว
ฮะ
อะไร ก็เนี่ยมาลงด้วยกันเนี่ยอยู่คนเดียวอะไร
เออจริง
มันก็นึกว่ากดออก
เอาล่ะนะครับ
กดสอบ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าเราน่าจะต้องควรข้ามช่วงนี้ไปนะครับข้ามช่วงที่แบบว่าโคตรจะโคตรจะปอ ยอไม่อ นั่นแหละครับ เอาอัพผิดตัว
เมื่อไหร่คุณจะเปิด cutscene น่ะ
อะไรครับผมยังไม่เปิดผมไม่มีฮังเทงู
วาง เลเวลสี่
<laughs> คุณไปดูทำไมมันมันมันคือแบบ มันคือเอ่อไอติม แท่งใหญ่
อ๋อไอติมตัวหนึ่งมีปีกตัวหนึ่งมีไม้คทาตัวหนึ่งมีไม้คทาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ตัวหนึ่งมี
ๆใช่ ฮะ
มีไม้ไอติมมีอาวุธด้วยนะ
อืมใช่
ไม้ไอติมพิเศษ
หืม
ซื้อไอติมซื้อไอติมด้วยนะไอติมแฟนซีเนี่ย
ครับ กินอยู่ครับ
โอ้ยเจ็บคอเว้ย
เจ็บคอเว้ย ตื้อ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  ป้าผมอัพผิดตัว
จีโน่วางตัวอะไรอ่ะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน จีโน่วางตัวปั๊มเงินไง ง่ายๆตามสไตล์จีโน่
เรายัง ไม่ไม่แล้วจีโน่วางตัวอะไรทำ damage ตัวแรกของจีโน่หาไม่เจอ
ก็ชะตาวิทย์ไงไอ้ก็ก็กัดไง
ออกัส
เอาเราลืมอัดคลิป
อะไรนะ
เราลืมอัดคลิป
อีเดินไปรับกัน
เอ๊ะ
ลืมอัดคลิป
ดีใจจังเลย
ลืมอัดคลิปตึงตึง
ที่นายลืมอัดคลิป เราดีใจมากเลยนะที่นายลืมอัดคลิปเนี่ย
ตึงตึง ตึงเกิน
ดีใจแบบดีใจ
ตึงจนลืมเลย
ตอนตอนที่เราเล่นแบตเก้าสิบเอ็ดตอนนี้แบตแปดสิบ
เร็วเนาะ
ตานั้น เป็นไงความรู้สึกตานี้ที่แบบเราลืมอัดคลิป
ดีใจมากครับ
ไปเล่นอีกรอบไหมครับ
ดีใจแบบอยากตบหน้าใครสักคนเลยครับ
อยากตบหน้าใครสักคน
ไปเล่นอีกรอบกันไหม
ได้ครับ ยาวๆครับยาวๆ
เมื่อกี้ผมขอโทษนะครับ
เซิร์ฟวีนะนายเซิร์ฟวีนะ
ผมแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอสุ่มแป๊บนึงจะเอาเพชร
เซิร์ฟวีนะ เร็วๆครับเอสา
ไม่ช้าครับ แค่ประมาณสิบชั่วโมงเออแป๊บนึงแป๊บนึง
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เคมเคมเพชรรอก่อนเลย
เร็ว เดี๋ยวมันก็รูดอ่ะถ้าเราเข้าไปอ่ะในเซิร์ฟรวมอ่ะ
อะไรมันไม่หลุดหรอกเซิร์ฟรวมมีแต่คนโหดๆทั้งนั้น
หลุดโทเนี่ยหลุดทู ไอ้หลุดโท ไอ้หลุดโท
อุ้ยโทชิโร่อยู่อ่ะใครอ่ะใครคือโทชิโร่จะไม่เห็นได้เลย
เร็ว เร็วเร็วๆนาย
เราเข้าเซิร์ฟนี่แหละเข้าเซิร์ฟใครไม่รู้อ่ะเอ้าทำไมเซิร์ฟนี้เขาเขาเต็มเนี่ยคุณแซนด้า
จะเล่นไหม
เล่นครับ
story ไหมไหนบอกว่าเล่นอัน Infinite ไงแล้วลง story
ไปเล่น raid กันเถอะเมื่อกี้เราลืมอัด
มึงเหมือนมึงลง story กับกูได้อ่ะ
เล่น raid ก่อนไหม
ก็ไม่ ก็ไม่ใช่ของลง story ไง
แป๊บนึง ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอขอเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เฮ้ยทุกคนตอนนี้ปานอ่าเสาหลักเสาหลักเสาหลักเสียงมาแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่เสาหลักลม มาแล้ว
มาดูมาดูไทออลหน่อยมาแบกไทออลไอออฟอะไรวะ
ครับเดินครับ
นี่เราก็มาอยู่แล้วเนี่ย
ครับครับ
เร็วๆรีบมาเดี๋ยวจะเปิดคลิปต่อนะครับไอ้น้อง
ครับครับ
เอาล่ะทุกคนนะครับก็ขอโทษด้วยเมื่อกี้ผมลืมอัดนะครับก็ไอ้ด่านอินอะ
ตัวไหน
เนี่ยตัวเนี้ย
ผมลืมอัดนะครับวันนี้ก็ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาเล่นเชยๆให้นะครับ
แปลกตรงไหนวะ
เฮ้ย
เนี่ยเพิ่มสี่สิบสามเนี่ยเดินอยู่
ใช่ โฮลี่เอเลน
เราไม่รู้เราไม่ไม่รู้จัก
เพื่อนเราเพื่อนเราบอกว่าเป็นเป็นเอเลนศักดิ์สิทธิ์อะนาย เอเลนโคตรศักดิ์สิทธิ์
ไหนบอกว่าไม่ฟาร์มตัวเอาตังไงนี่วางไอก่อนเพื่อนเลย
นายดูด้านหลังสิ
เดี๋ยวทันจิโร่หกดาวเอ้ยเจ็ดดาวดิ
ไม่อันนี้ เจ็ดดาวเออ
เออพูดผิดพูดผิดขอโทษ
ผมรู้สึกขี้อายจังเลยครับ
เกโยฟลายเกโยฟลายเกโยฟลาย
ซาเกโยทีโซโซเวเรซาเกโย
ตัวแอร์มาแล้วมีตัวอะไรติดตัวแอร์
นารุ
ไม่นะจู่ๆฮังเทงูก็คอขาด
นารุโตะคาถาหินเนตรเงาพันล่าง
ไม่นะ จู่ๆฮังเทงูก็หัวขาดอีกแล้ว
ไอแซนไอแซนมาดูนี่ไหนแซน มาดูตรงเนี้ย
อะไร
มาเร็ว เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มามา
มันคือชายศักดิ์สิทธิ์เนี่ยชายศักดิ์สิทธิ์ เรียงกันอยู่สิบหกคน
ดูดิเนี่ย
มีทั้งนารูโตะศักดิ์สิทธิ์ทั้งเอเลนศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวอีกไม่นานจะมี
เดี๋ยวยังมีอีกยังมี
เซกาศักดิ์สิทธิ์
ยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
ตานี้ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไอแซนมาดูดิ
ให้คนอื่นเขาไป
ไอไอแซนมาดูดิกองทัพอัญเชิญ ไอแซนมาดูกองทัพอัญเชิญกูดิ
<coughs> ตึงเกินนาย เราว่าเราอยากเรียกลิงออกมาควรเรียกลิงดีไหมอ่ะ
เซสึขาวเอเลนแล้วก็นารูโตะ
นายเราควรเรียกลิงดีไหมอ่ะ
เอามาเลยเอามาเลย แบบกองทัพนักอัญเชิญ
แต่ระวังตรงตรงตรงนั้นหน้าไปแล้วอ่ะ
เราจะเสกกองทัพ เราจะเสกกองทัพไปสู้กับฝั่งศัตรู
ไอแฟนแฟนมาดูนี่สิ โกคูอเมริกา
ไหน
อเมริกา อืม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 
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมาดูดิ เอาเหี้ยวางไม่ได้ max unit ละ max unit แล้ววางไม่ได้ครับโทษที
ผมหาตัวไม่เจอครับโทษที ไหนว่าตัวผมอ่ะ
กัปตันนายยังกด cutscene ไม่ได้อีกเหรอ
ไม่เราหาตัวไม่เจอ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
กำลังอัพอยู่ครับโอ้ยเอฟเฟกต์ก็สวยเกิน เฮ้ยทำไม
ทำฉาก cutscene
ผมอัพทางเทงูไม่ได้เออนี่ไง
ทำฉาก cutscene ให้ผมดูหน่อย
ไอแฟน
ฉากทำทำกัน เราเราขอไม่อัพคันเทงูนะเราจะไปอัพเซกะให้เป็นร่างร่าง
แฟนไททันแดงมา
summon ได้เราอยาก
ไอแฟนไอแฟน
เราเราอยาก summon
ไอแฟนแฟนไททันแดงมาแล้ว
ตัวตัวลิงเป็นเพื่อนนาย
อะไร
ไททันแดงมาแล้ว
นายเดี๋ยวเราว่าเราอยากจะ summon ลิงเป็นเพื่อนนายอ่ะ
ไหนขอดูไททันหน่อย
มาดิ
ไปเลยไททันลิงของเซกะ
ไอจีโน่อย่าอัพเอเลนหมดสิเอาให้มัน
อะไร
เอาให้มันเหลือไททันปกติบ้าง
ทำไม
ไหนวะตัวละครเซกะเราหายไปไหนวะที่เราเสกมา
ไททัน เซกาอยู่นี่อยู่นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
เนี่ย
ไหนอะ
อยู่เนี่ยข้างๆอาเทนงูเนี่ย
ไม่เราหมายโอ้นี่ไงเจอแล้วลิงเราหมายตัวที่เสกออกมาที่มันเสกออกมา
อ๋อตัว
เนี่ยเนี่ยเราเราเจอเราเจอไททันลิงแล้วอะกำลังเดินมากับพวกไททันเอเลนน่ะ
จบละ
ฮ่า ฮ่า
พูดแล้วเลเน็กหรือรีเทิร์น
เน็ตเลย
อัพเลเน็กอัพเลเน็ก
ได้ได้ได้ ฮ่า ฮ่า โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันนะครับในด่านนี้
กลับมาแล้ว
แฟนแฟน แฟน
อะไร
เล่นแบบอื่นปะ
เดี๋ยวแบบนี้รอบสุดท้ายละแล้วเดี๋ยวไปเล่นแบบอื่นกัน
โอเค
ไอ้กัปตันอะ
ไปแบบไหนนะไปแบบไหนไปแบบไหน
หาอะไร
ไปแบบไหนครับ
บอกพุทธก็ได้
ฮะ
บอกพุทธ
อ๋อ บักฟิตเหรอครับ
แบบอะไรนะ แบบอะไรนะ
บอกพุทธ
แต่กูแต่กูโคตรกาก
ใช่
กูจะเล่นจริงๆเหรอแต่กูโคตรกากเลยนะ
ไม่ ก็ไม่เล่นแล้วกัน
เล่นก็ได้ไม่เป็นไรเล่นก็ได้
แบบอะไรแบบนี้ไหม แบบไคจูอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะแบบอื่นได้ไหมอ่ะ โอ้แบตเหลือสี่บาททำไงดี
มามา เล่นดาบพิฆาตอสูรใจคูณปะ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยว
ไอตัวนี้โหดมากนะ Infinity อะไร
ใช่ไหมไอตัวนี้โหดมาก
เอาเอาพวกเราคุณเทพมามาแบก story
แม่ พี่ชาร์จแบบ
เออนั่นแหละ นี่นะคุณเทพ ไม่ดู เชิญ
เออครับแป๊บนึง
ตัวนี้ เออไม่
ครับแป๊บนึง
อื่นเอาไป คนอื่นเป็นภาระส่วนสันเอาสบายโอเค
อะไรวะ ทำไมนายได้นอนสบายทำไมเราพวกเราไม่สามารถนอนสบายได้จงบอกเหตุผลเจ้ามาซะ
พวกเราคืออะช่างมันเถอะ
คืออะไรเหรอคือคือคนคนขี้เลี้ยนเหรอ
โอ้คนก็คือคนปกติ กับตันนะอื่นไหมนอกจาก
อ๋อ
Roblox
เออก็ก็ก็เล่นนะฮองไกสตาร์เรลไง
เอาเรียนเล่นไหม
ฮะ
ไม่ไม่เล่น
เขาเราไม่เล่นแต่เราเคยเล่นนะ
เคย
เคยเล่นแล้วก็ติดไปด้วย ดีนะที่ตอนนั้นโทรศัพท์พังก็เลยไม่ได้เล่นต่อ
อ่ะแล้วไม่เล่นต่อ แล้วไม่เล่นต่อกับตัน
ขี้เกียจเราไม่ไม่ไม่คือด้วยความที่ว่าแบบว่าตอนนี้ตัวแอร์หลุดอะนะก็เลยเล่นต่อไม่ได้
ตัวตัวอะไรนะ
ตัวแอร์หลุด
ทำไมอ่ะ
เพราะตัวแอร์หลุดเงี้ยก็เล่นต่อเล่นต่อไม่ได้ เฮ้ยการยูจัดการมัน โคตรเกลียน ว้าว เราจะมาตายกันตรงนี้อย่างนั้นเหรอ
ขนาดตัวกลางๆยังแพ้เลย
ใช่
<laughs>
เกมสุดท้ายนะ
มาเล่นแบบอื่นกัน มาเล่นแบบอื่นกัน
bye พวก bye bye มิสซิอ่าทุกคนนะครับก็
ไปเล่นแบบอื่นกัน
เกมคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่สนุกมากนะครับก็ bye bye นะครับทุกคนบ้านแตก
ไอแฟนเล่นแบบอะไร
bye